เรื่องใจเย็นตรงเคารพธงชาติ มีความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย พระหลวงประเทศจะได้ระวีมีชัยสู่
เฮ้ยนั่นเงินใครยี่สิบบาท เฮ้ย เราเอาไปคืนให้ครูดีกว่าครูสอนว่าถ้าเก็บของมีค่าได้ให้ให้เอาไปประกาศหาเจ้าของ ไปเอาไปคืนครูดีกว่า ผมเก็บเงินได้ครับ
เก็บได้ที่ไหนคะ
หน้าชั้นเรียนครับ
เดี๋ยวคุณครูจะประกาศหาเจ้าของให้นะคะ ไปนั่งที่ได้ค่ะ เมื่อเช้านี้มีเพื่อนของเราสองคนน้องเอ็มกับน้องแบงค์เก็บเงินได้จำนวนหนึ่งคุณครูอยากให้พวกเราสำรวจในกระเป๋าตัวเองนะคะ ว่ามีใครทำเงินหายบ้าง
ครับ
น้องโอตังหายกี่บาทคะ
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทอ่ะมาตรงนี้ค่ะ นอกจากโอตังแล้วมีใครที่เงินหายอีกไหมคะ
ไม่
อ่าถ้าไม่หายแสดงว่าเงิน ยี่สิบ บาทนี้เป็นของน้องโอตัง คุณครูจะเอาเงิน ยี่สิบ บาทให้กับน้องโอตังนะคะ
ครับ
โอตัง
ครับ ขอบคุณเอ็มกับแบงค์ที่ เก็บเงินมาให้เรา ไม่เป็นไรหรอกเราเพื่อนกัน
อ่าดีมากเลยค่ะเอาโอตังกลับไปนั่งที่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ การทำความดีจะทำให้เราสุขใจ แล้วเอ็มกับแบงค์เองก็เป็นเด็กดี มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ เห็นเงิน เก็บเงินได้ ก็ไม่เอาเป็นของตัวเอง เอามาประกาศหาเจ้าของ แบบนี้เพื่อนๆว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมคะ
ดีครับ
ใครจะเอาเป็นตัวอย่างบ้างยกมือ อ่า เก่งมาก เพราะฉะนั้นคุณครูขอชื่นชมเอ็มกับแบงค์ที่มีคุณธรรม เก็บเงินได้แล้วก็เอามาให้เจ้าของนะคะ ถือว่ามีความซื่อสัตย์นะคะอ่าพวกเราแสดงความยินดีและชื่นชมกับเพื่อนโดยการตบมือ
ข คุณครับ